อาหารอีสานราคาเป็นกันเอง เจ้าของใจนักเลงขายส้มตำยี่สิบ เปิดสูตรปรุงอร่อยกับผงปรุงรสรสหนึ่งตำยี่สิบ ช่วงเปิดสูตรปรุงอร่อยกับรสหนึ่งปรุงอร่อยแน่ ผมเข้ามาอยู่ในร้านตำยี่สิบแล้วคุณผู้ชมนี่คุณสี่เจ้าของร้านสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
มีจริงใช่ไหมครับตำยี่สิบ
มีจริงแน่นอนครับผม
อืมเริ่มต้นด้วยอะไรฮะตำยี่สิบ
ครับ คือตำยี่สิบเนี่ยเริ่มต้นด้วยตำยี่สิบบาทนะครับเป็นส้มตำที่เข้าถึงง่าย
อืม
มีคุณภาพสะอาดแล้วก็อร่อย
นอกจากนั้นที่นี่ยังมีเมนูอีกเยอะมีประมาณกี่เมนูครับ
ครับ ก็มีประมาณ เก้าสิบ เมนู ร้อย เมนูนะครับ
โอ้โห
มีตั้งแต่ส้มตำคอหมูย่าง หมูน้ำตก อ่า ไก่ย่าง ปลาเผา
ใครชอบอาหารอีสานนะครับปลาลงปลาร้าที่นี่อร่อยมากแวะมาได้เลยนะฮะ
ครับ นัวมากครับปลาร้า
ถ้า ถ้าวันนี้ให้เลือกหนึ่งเมนูในร้านมาเปิดสูตรจะเลือกเมนูอะไรครับ
ก็เดี๋ยวผมขอเลือกเป็นข้าวผัดน้ำพริกเผาคอหมูย่างนะกันอ่าเดี๋ยวเปิดสูตรเลย
อ่าน่าสนใจเปิดสูตรเลยนะ
ใช่ครับผม
โอเค
ไม่มีกั๊กเลยครับ
ทางนั้นเราไปชมกันเลยครับ
ยินดีครับ ขอเลือกเป็นเมนูข้าวผัดพริกเผาคอหมูย่าง ขั้นตอนแรกนำไข่ลงผัดให้สุก แล้วใส่ข้าวลงไปผัดให้เข้ากัน ปรุงรสด้วยน้ำพริกเผา ซอสปรุงรสพริกไทยป่น และที่ขาดไม่ได้เลย ผงปรุงรสรสหนึ่งรสหมู เพราะมีส่วนผสมของเนื้อสัตว์และเครื่องเทศจากธรรมชาติ ทำให้รสชาติกลมกล่อมไม่เค็มโดด และผัดให้เข้ากัน ใส่ต้นหอมซอย ตักใส่จาน เคียงด้วยคอหมูย่าง เพียงเท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ
ต้องบอกเลยว่าคุณผู้ชมใครชอบอาหารอีสานนะครับลองแวะมานะครับตำยี่สิบผมว่าอร่อยสะดวกแล้วก็ประหยัดด้วยนะฮะมีที่ไหนบ้างครับตอนนี้
ครับ มีสาขาแจ้งวัฒนะสิบสี่ นะครับ สาขาดอนเมืองสงประภา สิบสอง นะครับ สาขาตรงข้ามตลาดนัดสายไหมนะครับ แล้วก็สาขาสุทธิสารรัชดาครับ
วันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสรสหนึ่งปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับหาซื้อได้ที่เดอะมอลล์ทุกสาขากูเม่มาร์เก็ตฟู้ดแลนด์สั่งได้ทางช้อปปี้ลาซาด้ามอบให้ทางร้านเอาไว้ทำอาหารอีสานอร่อยๆหนึ่งชุดนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
สนับสนุนโดย ผงปรุงรสรสหนึ่งปรุงอร่อยแน่รสหนึ่ง